อื้อหื
เมนูปลานึ่งมะนาวพี่น้องโอ้แซ่บ
อ โอกาขนาดพี่น้อง
บ่มีเงินซื้อเรื่องเงินนี่ใช้ซื้อโลง
อาหารเขาบ่ถ้าซื้อ ยังมี จัดให้พอได้แล้วแปลไหม
เข้าไปกินข้าวแล้ว
จะได้มันมาเลย
ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
សូមជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នា Hello everybody Xin chào tất cả mọi người เนาะสบายดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับช่อง damhamlae
Channel แตวแตว
Channel
คือเก่ามื้อนี้พาพี่พาน้องมากินพี่น้อง
กะยี
บ้า
ปลานึ่งมะนาวพี่น้องปลานึ่งมะนาว
ปลา พีระมิด
ปลาจิระมิดว่ะ
เมนูเด็ด
จักพีระมิดพีระมิดปลาแค้ว
ผักแก้มพี่น้องผักสลัดพี่น้องโหระพาผักข้าวตองข้าวทองพี่น้อง
มีแค้วทุกคน
หลากหลายเนาะพี่น้องเนาะนี่ และที่สำคัญอย่าลืมพี่น้อง
ขาดบ่ได้
ข้าวเหนียวต่างถิ่นคือเก่าพี่น้องแซ่บๆนี่
signature
พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
อ่ะพี่น้องบ่หลายอย่าห่างเนาะพี่น้องเนาะลงมือ
เมนู
ปลานึ่งมะนาว
อ่ะ
ปลานึ่งมะนาวกับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง
ปลาพีระมิดจำ
แบ่งข้าว เหนียวพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่
ใส่บวงเลย
โอ้โหโอ้โห
เบิ่งลอง
ขิงบวงหนึ่งปก
น้ำหดมันหอด
บ้าพี่น้อง
เน้นๆพี่น้อง
ใช้ข้าวเหนียวปั้นเนาะ
อ้าวโถหมักเผ็ดลัด
มักเผ็ดราดหน้าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่านี่แหละมักเผ็ดราดหน้าโอ้กา
กืนแล้วก็ยังกืนอยู่
อื้อหื
เมนูปลานึ่งมะนาวพี่น้องโอ้แซ่บ
อ โอกาขนาดพี่น้อง
แล้วก็เลื่อมไปหนึ่ง
ของแก้มผักสลัด
เหลื่อมแดดพี่น้อง
เดือดซ่อนครับ
อากาศดีเนาะพี่น้องวันนี้แดดแต่เช้าเลยอื้อหือ
มาพี่น้องปองไป
โอ้โห
โยเกือบเลยเดียจำแห้งแล้วพี่น้อง
พี่น้องมาเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวสวยนำกันเนาะพี่น้อง มาในเมนูหนึ่งปลานึ่งมะนาวพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ
จม
ของกินที่หากินยาก
ปันเขาให้
อื้อหือ
เอ้ยเกือบ
ต่อไปคือต่อ
ปลาเต็มหน้า
ลุด หางมันลุด
หลุดมือ
ปลาแค้วพี่น้อง แค้วคือคน จะเอื้อนไปปลาพีระมิด
พี่น้องเข้ามารับชมรับฟังแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามช่อง DamHamLae channel พวกเราด้วยพี่น้อง
ฮอน แดดส่อง แดดเบื่ออำนวย
มื้อนี้ครบหน้าครบตาพี่น้องบ่เจ็บท้องละ หายจากอาการเจ็บท้องเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
มาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
กลืนเลยกูยังกลืนเลย
อือฮึ
กักตัว14มื้อเป็นยาน เขาก็ดีใจได้กักตัว
ฟังหมอ
กูเลยขี้ค้าน
ใจเจ้าของขี้คร้านเรียน
สำทึกเลขนี่
อ๋อตัวจีน แน่นดีขนาด
อย่าไปซีเลื่อมๆตาเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัย
แดดส่องอ่ะ
แดดส่อง กินท่ามกลางสายแดด บ่แม่นท่ามกลางสายฝน
ปลา มันขนาดพี่น้องปลา ยั่วๆเลยพี่น้อง เด้ เอาถ้วยมาต้ม
ยั่วใจผู้กิน ยั่วใจผู้เบิ่งยั่วใจผู้กิน
อ้อไขมันตุยดีพี่น้อง ปลายำฝุ่นนะมันเจริญอาหาร ตัวปลาเฮาเองเนาะเลี้ยงอยู่นอกครับ
ยอมรับเนาะ ความตุ้ย ซดน้ำก่อน ลองคอ
คนปล่อยมันเขาคนกินมันเฮา
เอาเสียงคอ อื้อหือพี่น้องเอ้ย
จิระมิด นึ่งมะนาว แซ่บคือกันพี่น้อง
ภาษาเวียดแล้วแบบกาย cá hấp chanh ว่ะ
แม่นแล้วพี่น้อง
มาแล้ว
มืดแต่ว่า บอกไว้ก่อน
ไขมันบ้า
ตับ
หวานขนาดพี่น้องซีนมันใหม่ๆสดๆ
หวานมัน เว้นกลาง
ซิดเบ็ดขึ้นมาก็นึ่งเลยพี่น้อง ผักขาทองพี่น้อง
แดดตองหน้าก็เป็นสีดำๆเลย
กินผักขาทองบำรุงสายตา สายตาบ่ดี
แม่นที่ผักกระทองเราจ้ะ
จักเดาเอา
ประมาณละ
<laughs> บำรุงเลือดล่ะ
ตามเขาว่า
เลือด ผักบงพุ่นบำรุงสายตา
ตามเพิ่นว่า
ว่า
แม่นแหละ <laughs> ผักบุ้งบำรุงสายตา
ผักขาทองยังครับ
บำรุงเลือด
เลือด
ให้เลือดจาง
ยาละขนาดให้เลือดจ้า
โอ้จำนำมันพี่น้องเอ้ย งอบ
สุดยอดนะเมนูนี้เนาะ ไขมันเลยพี่น้องยั่วๆเลย พื้นท้องมันพี่น้อง
สัมภัตตาคารหานค้าเลย
ยั่วใจขนาด ว้าว
เผ็ดน้อยเลยค่ะ ครับ สุดยอดอาหารเย็น อาหารเที่ยง เด้อพี่น้อง FC ทุกคนที่กำลังรับชม กินข้าวพี่น้องข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงมาเนี่ย มาในเมนูปลานึ่งมะนาว
เลยทีเดียว
ว้า แบบนี้อ่ะ
ขอฝากท่าน FC เก่าและ FC ใหม่เนาะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามไว้เนาะ ฝากทางใดก็ได้ทางหุ่งอรุณว่าค่ะ <laughs> บ่แม่นแล้วฝากเครื่องแล้ว
ทางแพนด้า แพนด้าฟู้ดว่ะ
ฝากทางข้อมือฮะกดไลค์
จำแห้งพอแล้วเข้าใจ ถั่วจะยุก
เกือบอวสาน
เนี่ยเน้น
ซ้ำ
อ้าวขึ้นไปพี่น้อง จะสองหน้าขึ้นไป
ขึ้นมาก็คือว่าดำเขาเลย
ตับ
คนแท้ก็ไม่ได้ดำไปเลย
เป็นน้ำแดดเป็นน้ำมันบดมาพี่น้องเป็นน้ำมันขึ้นมา
อืม
ล้างออก ออกทางไหนอันนี้วะ
หัก
อืม
ปลาทอง
พี่น้อง
ปลาสำโครงกระดูกไดโนเสาร์
ใหญ่อีหลีอ๋อล่อ
สองโตสามคนกิน โตละโลไปปลายพี่น้อง เขาเอิ้นคนแถวบ้านเขาบ่เอิ้นกินสแต็ก
ใหญ่พี่น้องเอ้ย
นั่น มาแล้ว
เขาพากันกุ้มหมดครอบครัวนี่กุ้มได้สามคน นางหลายเชฟเอลเลย ยานะครับคุณโจ
ลงไหม
บ่ได้แล้ว
เงินรวมอ่ะ
เก็บ
เงินรวมชดกินเลย
บ่
แม่นได้เงินรวม ซีนมันขนาดเนาะ
แบบเขาว่าผู้เฮ็ดบ่ได้กินผู้กินบ่ได้เฮ็ดนะ
นี่แหละ
บ่เฮ็ดเพื่อเขา
มันเป็นอาชีพมาแต่ดึกดำบรรพ์ล่ะ
เอาไอ้แก้วจงให้ดู
บ่เฮ็ดก็บ่แล้ว
บ่แม่นว่าเขาจ่งไว้
เหลือ
เดี๋ยวไอ้แก้วนั้น อันนั้นนะ ทางเวียงปลาให้มากิน
บ่นะ เขาจ่งไว้แล้วนะ
เบิดดอกข้าวปุ้นละ
หมดก็เขาบ่จ่ง 7 โลเลย
คนละลายอีก พอเลย
กลางกลืนเลยครับ กระเทย
รู้สึกว่าอิ่มๆแล้วพี่น้อง สองโต 2 โลพี่น้อง ป๊าด กิน
สามคนแดก
แน่นเลย หนังท้องมัน อื้อหือ ซ้ำเนาะ
ซ้ำเข้าพี่น้อง คำสุดท้าย จ้ำน้ำซะ ใหญ่ๆ โอ้ ว่าแต่เขาจ้ำยก อันนี้ก็จ้ำยกคือกัน
ปลาบ่หมดเนาะ อิ่ม มันมันโพดพี่น้อง ปลาตุ้ยโพด
กินหาคนเหมือนกันหมด
กลางกะแซ่บพี่น้อง ดูด ซดน้ำบาดนึงก่อน
เดี๋ยว ตำข้าวก่อนพี่น้อง
เอ้า มาฮอดนี่เรื่องราวพี่น้อง เรื่องละครก็ได้จบไปพี่น้อง
ละครสั้น
แต่ว่าบ่ทันสมบูรณ์พี่น้อง ยังเหลือหน่อยหนึ่งพี่น้อง
หัว
อิ่มละสองโตพี่น้อง สองโต 2 กิโลพี่น้อง บ่หมดสามคน แต่ว่ามื้อนี้ถือว่าฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้เนาะ ในกับเมนูนึ่งปลามะนาว ปลานึ่งมะนาว เออ คือแหละ บอกผิดพี่น้องเมื่อกี้ บ่หมด แต่ว่าแซ่บพี่น้อง แซ่บ ข้าวเหนียวหมด หมดหวดเลยพี่น้อง เอา คือเก่าพี่น้อง
ยังหวดคอรอ
ผู้ใดที่เข้ามาชมมาเชียร์พี่น้อง ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากกดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อๆไปแหละพี่น้อง คลิปนี้ถือว่าฝากพี่ฝากน้องนี่ ถ้าฮับชมคลิปต่อๆไปพี่น้อง บ่เว้าหลายอย่างคือเก่า อวยพรให้ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน จงมีสุขภาพเข้มแข็ง ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า
สบายดี